Recap ลอยกระทงปี 2568 กันค่ะ ไปรับมาจากเลิกเรียนก็ลอยกันที่ธรรมศาสตร์กันนี่เลยค่ะ มากันตั้งแต่ร้านค้ายังตั้งกันไม่เสร็จ พี่ๆยังซ้อมรำกันอยู่บนเวทีอยู่เลยค่ะ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ ไม่ค่อยร้อนมาก มีลมอ่อนๆ ไหนมาเล่นกันหน่อยมาเล่นกับพี่หน่อยเร็ว นี่สองสีคู่ซีเลยจ้า แสบทั้งคู่ เรามาดูบรรยากาศเย็นๆ เริ่มค่ำไฟเริ่มเปิด มีลานหนังกลางแปลง มีเปิดเพลงคลอเบาๆ บรรยากาศชิลมากค่ะ แล้วก็มีร้านค้ามากมายเลย มีทั้งขายเสื้อผ้า มีหมอดูด้วยนะ แล้วก็มีขายอ c เซสซอรี่ต่างๆ มีตุ๊กตาเยอะมาก อันนี้ต้องบังตาเด็กๆไว้เลยค่ะ แล้วก็มีอาร์ตทอยขายด้วยนะ ที่สำคัญคือมีร้านอาหารด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากเย็นๆ คนเริ่มเยอะมากเลยค่ะ ในนี้บริเวณหน้าเวทีใหญ่นะคะ ก็จะเป็นจุดแจกของแล้วก็จะมีกระทงแจกฟรีด้วยนะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศพอข้ามสะพานไปตรงจุดที่ลอยกระทงกัน โอ้โห มีพี่ๆเริ่มมาลอยกันแล้ว อันนี้เป็นกระทงกะลาแจกฟรีจากธนาคารกรุงเทพค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นจุดที่ตั้งร้านขายพวกกระทงต่างๆนะคะ สวยมากเลยอะฝีมือดีมากๆเลยค่ะแต่ละร้าน ไปจ้าไปลอยกัน เราแบ่งกระทงกันเดี๋ยวให้ป๊าป๊าลอยกับน้องๆ ส่วนทะเลเดี๋ยวมาลอยกับมาม่า เจ้าทะเลก็ตื่นเต้นอยู่กับธูปอยู่เลยค่ะ เวลาลอยอาจจะต้องก้มลงไปเยอะหน่อยนะ เพราะว่าน้ำอยู่ต่ำค่อนข้างมากค่ะป๊าป๊ากับน้องๆหย่อนลงไปอย่างสวยงาม เดี๋ยวมาดูช็อตมาม่ากับทะเล จ๋อมจ้าเจ้าเลโยนลงน้ำไม่รอมาม่าน้ำเข้ากระทงไฟดับหมดเลยค่ะ ป้าหวานก็เอาใจเด็กๆสุดๆ ซื้อไฟเย็นมาให้เด็กๆเล่นกันค่ะ ควงเป็นไม้กายสิทธิ์กันเลย ส่วนคนนี้ได้เล่นครั้งแรกก็แอบตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย พอตกเย็นอากาศดีไฟสวยมากเลยค่ะ ในงานมีจุดที่ให้ทุกคนเอาไว้วาดรูปกระทงร่วมกันด้วยนะ เป็นผ้ายาวเลย ตรงกลางเขียนว่า Welcome แล้วก็รอบๆเนี่ยจะเป็นพี่ๆน้องๆเนี่ยมาวาดรูปกัน สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะทุกคน